สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็พามาดูคุณยายกำไลทองนะครับผม วันนี้ก็ได้นำคุณยายมามัดตรงที่คุณยายแก้วตานอนกลางคืนนะครับผม เพราะว่าพอดีพ่อควานต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนนะครับผมหลานชายผมนะครับ เข้าโรงพยาบาลไอที่โรงพยาบาลบางละมุงนะครับผมเพราะว่าขาอักเสบมากนะครับ ขาบวมแล้วก็อักเสบนะครับต้องพาเข้าโรงพยาบาลด่วนเพราะว่า เดี๋ยวเป็นแรงไปก็จะโดนตัดนิ้วอีกนะครับผมก็เลยเอากำไลทองมามัดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยย้ายเข้าหลักช้างอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะไม่มีโรงช้างโรงอะไรนะครับไม่มีที่หลบฝนหลบแดดอะไรนะครับไม่มีที่หลบแดดก็ อยู่ตากแดดไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแดดร้อนแดดอะไรก็เอา สายยางฉีดน้ำฉีดอะไรให้น้องเย็นนะครับให้กำไลทองเย็นๆนะครับ เพราะว่าจะเอาไปไว้กับคุณยายแก้วตาไม่ได้นะครับเพราะว่า กำไลทองนี้เขาเคย ชนช้างเชือกอื่นนะครับผมแบบ เขาไปอยู่วัดสมานแล้วทีนี้ก็มัดเรียงแถวกันนะครับก็เลย ไปชนช้างเชือกอื่นเขาก็เลยกลัวนะครับพอ เพราะว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานนะครับเป็นปีนะครับปีกว่า เดี๋ยวเผื่อเอาไปมัดด้วยกันเขาชนคุณยายกำไลทอง เจ็บขาเจ็บอะไรมาจะลำบากอีกนะครับผมก็เลย เอาคุณยายกำไลนะครับมัดตากแดดไว้ก่อนนะครับเพราะว่า พ่อควานเข้าโรงพยาบาลด่วนนะครับผมน้องหลานเข้าโรงพยาบาล นะครับก็คุณยายกำไลไอ้แก้วก็อยู่กับน้องใหม่เนี่ยครับส่วนกำไลก็ ตากแดดไปก่อนครับผม เพราะว่าขาตอนนี้อักเสบบวมมากนะครับ ก็เห็นโทรถามเห็นบอกว่าต้องรอผลตรวจเลือดบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ ค่อย ว่ากันอีกทีว่าหมอจะให้นอนกี่วันหรือยังไงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ขาอักเสบมาก ดีไม่ดีถ้าเป็นอะไรมากกว่านี้ต้องโดนตัดนิ้วอีกนะครับผม เพราะเพราะว่าฝั่งขวานั้นตัดไปแล้วสองนิ้วนะครับก็เหลืออยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็นอะไรมาอีกก็คงต้องโดนตัดขาอีกแน่นอนนะครับตัดนิ้วแน่นอนนะครับ ก็ กำไลก็อยู่แบบนี้ไปก่อนครับผมเพราะว่าไม่มีใครเฝ้านะครับถ้าเอาไปอยู่ตรงที่เขาเคย อยู่นั้นไม่มีคนเฝ้าเดี๋ยวไปถูไปชนโรงช้างเผื่อไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยไม้ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม้หงไม้หักมาทับเอานะครับก็เลย ตากแดดไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยเอาน้ำเอาอะไรฉีดให้นะครับเวลาน้องร้อนนะครับผม นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับกำไลทองแก้วตาแล้วก็น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อยู่ที่พัทยาหมู่บ้านชาวเขา นะครับวันนี้ก็อากาศไม่ถือว่าร้อนมากนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับอาจจะร้อนช่วงเที่ยงๆนะครับ ถ้าจะร้อนก็น่าจะร้อนช่วงเที่ยงๆช่วงบ่าย ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยว สายยางน้ำก็โอเคอยู่ครับน้ำแรงอยู่เดี๋ยวก็ฉีดน้ำฉีดอะไรให้ เพราะว่า พ่อของหลานนั้นเขามองไม่ค่อยเห็นนะครับบางทีจูงช้างไปก็ล้มไปบ้างเพราะว่ามองสายตาเขามองไม่เห็นนะครับก็เลย เอ่อผมก็ช่วยอีกแรงหนึ่งเพราะผมก็ อาบน้ำอาบท่าให้ได้นะครับแต่ว่าไปนั่งเฝ้าให้ทั้งวันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าก็ต้องดูน้องใหม่บ้างดูคุณยายแก้วบ้างอะไรนะครับผม แบบไปให้นั่งนอนเฝ้าเหมือนหลานอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้ครับผม ก็เลยตัดสินใจเอากำไลทองนะครับ มัดไว้แบบนี้ดีกว่านะครับสะดวกดีนะครับ นี่ครับผม ก็อยู่กันอย่างนี้ครับผม ก็ช่วยเหลือกันไปครับผม คนหนึ่งพิการคนหนึ่ง ตาก็จะบอดนะครับผมโอ้ ก็เลยแบบ ก็เลยต้องช่วยช่วยกันไปครับผมก็น้องเอ่อคุณยายแก้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมา ดูช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับผมนัดกันไว้แล้วนะครับถ้าตกลงกันได้ก็ไปอยู่กับเขานะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ